ยินดีต้อนรับสู่ RS Auto Reviews ช่องที่รวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด จากทั่วทุกมุมโลกวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่กำลังเป็นที่จับตามองจากค่าย BYD นั่นก็คือ BYD Sealion 6 รุ่นปี 2025 รถยนต์ SUV ไฟฟ้าที่มีทั้งความหรูหราสมรรถนะที่เหนือชั้น และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย พร้อมจะพลิกโฉมตลาดรถ EV ด้วยการออกแบบที่แตกต่าง และประสิทธิภาพที่ทรงพลัง Sealion 6 คือคำตอบของผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่ขับขี่ได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างมั่นใจ BYD Sealion 6 ปี 2025 ได้รับการพัฒนาบนแพลตฟอร์ม e-Platform 3.0 ที่เป็นโครงสร้างสำหรับรถ EV โดยเฉพาะจุดเด่นของแพลตฟอร์มนี้คือมีความยืดหยุ่นสูงและออกแบบ ให้มีประสิทธิภาพในเรื่องการจัดวางแบตเตอรี่ระบบขับเคลื่อน และระบบระบายความร้อนอย่างมีประสิทธิภาพตัวถังของ Sealion 6 มีขนาดใหญ่กว่า BYD Atto 3 อย่างชัดเจน ด้วยระยะฐานล้อที่ยาวขึ้นและความกว้างที่เพิ่มขึ้น เพื่อให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายสูงสุดตลอดการเดินทาง ดีไซน์ภายนอกของ BYD Sealion 6 นั้นโดดเด่น ด้วยรูปลักษณ์แบบสปอร์ตล้ำยุคกระจังหน้าแบบปิดเรียบ เนื่องจากไม่จำเป็นต้องระบายความร้อนเหมือนเครื่องยนต์สันดาปทั่วไป เส้นสายตัวถังที่โค้งเว้าแบบพลศาสตร์อากาศทำให้ตัวรถมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เฉียบคม พร้อมระบบไฟส่องสว่างอัตโนมัติ และระบบปรับไฟสูงต่ำอัจฉริยะในส่วนของไฟท้าย เป็นแบบ light bar เชื่อมต่อทั้งสองด้านเพิ่มความโดดเด่น ในเวลากลางคืน พร้อมความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวล้ออัลลอย ขนาด 19 นิ้วแบบ 2 สีดีไซน์พิเศษ ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับ บัวรถอย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Sealion 6 จะพบกับความหรูหราผสมผสานกับความทันสมัยเบาะหนังคุณภาพสูงถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ นั่งสบาย ในระยะยาวทั้งผู้ขับและผู้โดยสารเบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะและระบายอากาศในบางรุ่นภายในตกแต่ง ด้วยวัสดุ soft touch และแผงประดับลายโลหะเพิ่มความพรีเมียมพวงมาลัยมัลติ ฟังก์ชันแบบ 2 ก้านทรงแบนท้ายหุ้มหนัง สามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้สะดวกหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล ขนาด 10.25 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วน ในส่วนของระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อ Sealion 6 มาพร้อมหน้าจอสัมผัสแบบหมุน ได้ขนาด 15.6 นิ้ว ซึ่งสามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงภายในเป็นแบบรอบทิศทาง ให้คุณภาพเสียงที่คมชัด และเต็มอารมณ์ช่องชาร์จ USB ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรวมถึงระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน รองรับการอัปเดตระบบผ่าน OTA เพื่อให้รถของคุณทันสมัยอยู่เสมอ BYD Sealion 6 ปี 2025 ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบเดี่ยว ในรุ่น Standard Range และแบบมอเตอร์คู่สำหรับรุ่น Dual Motor WD โดยรุ่นมอเตอร์เดี่ยว ให้กำลังประมาณ 230 แรงม้าแรงบิดประมาณ 330 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 7 วินาที ส่วนรุ่นขับเคลื่อน4ล้อให้กำลังรวมกว่า 400 แรงม้า และแรงบิดมากกว่า 600 นิวตันเมตร พร้อมอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง 5 วินาที นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายรูปแบบทั้ง Comfort Eco Sport และ Snow เพื่อให้ตอบสนองกับทุกสภาพถนน แบตเตอรี่ของ Sealion 6 ใช้เทคโนโลยี Blade Battery ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BYD ซึ่งมีความปลอดภัยสูง และมีความทนทานรุ่น Standard Range ใช้แบตเตอรี่ขนาดประมาณ 71.8 กิโลวัตต์อาสามารถวิ่งได้ไกลประมาณ 510 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน CLTC ส่วนรุ่น X